มาตาปัตตนิพยยะมาตาแปลว่าแม่ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคนที่ให้ความเคารพนับถือกันที่เป็นผู้ใหญ่ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคนรักหน้าที่การงานหุ้นส่วน การร่วมหุ้นลงทุนพยะคืออุปสรรคปัญหาต่างๆ เพราะดาวที่อยู่ในมาตาปัตตนิพยยะถ้าพูดถึงเรื่องคู่ครองคุณได้มาก็มีปัญหา อยู่ด้วยกันอุปสรรคเกิดขึ้นเป็นพยายะน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นอยู่ใกล้กันมีความกระทบกระทั่งอยู่ตลอด บางคนปัตตนิเป็นพยะคู่ครองคุณมีโรคประจำตัวรักษาไม่หายขาด ปัตตนิเป็นมาตาคู่จะได้เป็นใหญ่คู่จะได้เป็นโตคู่จะรู้จักเอาการเอางานดีแต่เป็นพยะ เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างสูงทำอะไรคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าเป็นธุรกิจมีความก้าวหน้าดีธุรกิจที่เป็นปัตตนิมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงสูงเพราะปัตตนิเป็นมาตา แต่จะก้าวหน้าจะมั่นคงยังไงก็ตามในที่สุดรักษาความดีนั้นไว้ไม่ค่อยได้เพราะเป็นพยายะมีเหตุให้เกิดปัญหามีเหตุให้ต้องเสียหายมีเหตุให้ต้องล้มละลายเป็นอุปสรรคเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจเวลามีเหตุเกิดขึ้นทำให้คุณไม่สบายใจเพราะคุณต้องประคับประคองธุรกิจให้ดีโดยเฉพาะร่วมหุ้นลงทุนกับใครสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองได้ง่ายที่สุด